มีผลไม้หลากหลายชนิดด้วยกันนะครับชมพู่หลากหลายพันธุ์นะครับ พันธุ์หนึ่งเรียกว่าชมพู่ยักษ์ไต้หวันหู ลูกใหญ่และหวานมาก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบรรยากาศสวน ลำไยสวน ชมพู่นะครับ ชมพู่หลากหลายพันธุ์สวนมะนาว และผลไม้อื่นๆอีกมากมายที่สวนผู้ใหญ่ลีนะครับ เนินพระจังหวัดนครปฐมครับ สุดยอดมากๆเลยนะขอบคุณน้องเปานะครับทำให้เราได้ชิม ผลไม้อร่อยๆครับ มะละกอนี่พ่อปลูกหรือว่าไง
ปลูกครับ
เหรอ
ปลูกแบบ ปลูกเฉย
เฮ้ยลองปอกชิมดูนะ
มะละกอมันอยู่สูง
แล้วกินลอง พันอะไรนะพี่
เขียวสามรส
เขียวสามรสนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ที่สวนผู้ใหญ่เลยนะฮะ
ผู้ใหญ่ลี
ผู้ใหญ่ลีนะครับ ผมนึกว่ามีเฉพาะในหนัง <laughs> นึกว่ามีที่สุพรรณอย่างเดียว ผู้ใหญ่ลีตรงนี้เขาเรียกนครปฐมนครชัยศรี
นครปฐมอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง ทางนี้เขาเรียกทางไปไหนพี่เวลาคนมาได้มาถูก
อ๋อเนินพระเนินพระแค่แถว หรือโคกพระเจดีย์
อ๋อแควแถว
แค่แถวว่าวัด
อ๋อ วัดสว่างอารมณ์ วัดหลวงพ่อสวัยปามณี ปีดาราม
วัดสวัยปีดารามก็เลี้ยวโคกพระไป
อ๋อ แถวนี้ก็เรียกโคกพระ
แถวตรง
เอาเลยหนึ่งสอง โอ้โหมาแล้วมะม่วงพันธุ์อะไรนะ
อันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ๊ะพ่อบอกเมื่อกี้ <laughs> ลืม
ผมก็ลืม
<laughs> ลืม
หวานมากนะลำไย ตรงนี้เรียกเนินพระ
เนินพระตรงนี้เรียกเนินพระ
เนินพระเนินยายหอมเนี่ย
เนินยายหอม
ที่เข้าปากทาง
ครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้เบอร์โทรไป
ที่บ้านก็ ทำพันไม้
ครับ มีพันธุ์เลยเห็นแฟนบอกมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มีชมพู่ชมพู่ทับทิมจันทร์
ครับ
ฟักไต้หวันเขียวอำพัน
ฟักไต้หวัน
ยักษ์
ยักษ์ไต้หวันก็
ที่ลูกนี่
นี่ อ๋อนี่คือยักษ์ไต้หวันรสชาติเป็นยังไงพี่
หวานกรอบ
อ๋อนี่เหรออันนี้ไปเก็บมา
เก็บมาเมื่อวานนี่วางไว้นี่มัน
โอ้เดี๋ยวต้องให้คุณภรรยาเขาเป็นนัก
ไปกินดูได้เลยหวานกรอบ
เขาเป็นนักชิม
ก่อนมันกินขายอยู่มันหมดตอนนี้มันหมดแล้ว
นักชิมประจำรายการแล้วอย่างนี้เราขายเท่าไหร่พี่ผู้ใหญ่เลย
ขายโลละ50 บาท
50 บาททำไมขายถูกจัง
ขายหน้าสวนเนี่ย
อ๋อแบ่งกัน
บางช่วงมันก็แพง ช่วงตลาดอะช่วงของเยอะมันก็จะถูกลง
ได้แล้วนี่เรียกพันธุ์เขียวอำพัน
เขียวอำพัน
นี่เขียวอำพัน 30 บาทใช่ไหม
อ่านี่สาม
ตัวหนึ่งอะครับ
อ่า โลกว่าหน่อยโลประมาณโล 2ขีดโลประมาณ2
โอ้โลกว่าด้วย
ขีด
โลกว่าด้วยโล2 ขีดนะครับที่30 บาทครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิก
ไม่ใช่อย่างนี้มีใบนี่50
ขอยังมีใบ 50
อย่างดี ตำหนิ30
อ๋อเมื่อวานไปชิมหวานมากเลย นี่ครับ และนี่คือไปเลือกมาครับพี่
อ่าใช่เนี่ยคลิปออกคลิปออก
อ๋อ
คลิปออกเนี่ย
เอ๊ะตะกี้ผมเอาถังไปไหน จะใส่น้ำให้ไปล้าง
ชมพู่นี่มันห่ออยู่แล้ว
ครับผม นี่ครับ ปอกมะม่วงเป็นด้วยครับพี่น้องให้แฟนพี่ปอกก็ได้ ไป สาว ปอกมะม่วงให้น้องอ่ะ น้องเขาชื่อเปา เอ้ยไม่ใช่เปา ใช่ป่ะ
เปาเปาครับ
เออใช่ใช่ใช่เปาเปา นี่ ปอกไปป่ะ ลองชิมดูก่อน ลองชิมดูก่อน
บ้านอยู่นู่นน่ะ
ครับ
บ้านก็อยู่นู่นนะคน
<laughs>
ไกล
เหรอโดดข้ามได้ไหมเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไกลช่างก็เถอะเดี๋ยววันหลังให้มา
นะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมโทรมาหาพี่ผู้ใหญ่ก่อนนะ
ครับผม
พี่ผู้ใหญ่มาที่สวนกี่โมง
ก็ประมาณ7 โมงกว่า8 โมงแต่แล้วแต่มีงานมีธุระที่บ้านก็จะช้าหน่อยถ้าไม่มีธุระก็มาเร็ว
เอาละ ครับมาหาน้องเปาก่อนก็ได้ใช่ไหม
<laughs> เปาเรามาทีหลัง
ประมาณที่หลังเหรอ
เอาก็ตามหลังมาทีหลัง
มีลูกกี่คนครับพี่ผู้ใหญ่
อ๋อ4 คนครับ
4 คน โอ้เอาไหนลองชิมได้ไหมไง ผู้ใหญ่
เปรี้ยวมันจะไม่แก่
<laughs>
มันต้องสุกมันสุกมันจะอมเปรี้ยวหวาน
เอาเดี๋ยวเราไปทำไอ้นั่นไงน้ำปลาหวานไง พันอะไรนะพี่ผู้ใหญ่
เดี๋ยว3 รสครับ
เขียวสามรสมะม่วงเนี่ยพันเขียวสามรส ไป รบกวนพี่ผู้ใหญ่แค่นี้ <laughs> โอเค